สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ ดูค่ะสองแม่ลูกพากันเดินสำรวจ หาที่ หาที่อยู่ตอนกลางวันนะคะ หาที่กินหญ้าตอนกลางวัน เร็วค่ะสำรวจไปทั่วเลย ไม่รู้จะพากันอยู่ตรงไหนค่ะแม่แม่ จะพากันอยู่ตรงไหนดี หญ้าก็เริ่มแห้งแล้งแล้วค่ะ เริ่มแห้งหมดแล้ว ไม่ได้อยากกินนะคะ อยากเล่นอย่างเดียวเลยค่ะเด็กน้อย จะขึ้นไปตามลูกแล้วค่ะ แม่ดาวรุ่ง ลูกชายพาไปไหนไปได้หมด
กินติงเอาเนาะ อันนี้มันเตี้ยอาปรเปีย <laughs> ขันกูเฮ้ย ขันกูเฮ้ย
แม่ดาวรุ่งเห็นวัวแล้ว อ้าว เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นวัวใช่ไหมเมื่อกี้
วัวอยู่ในป่า
นู่นค่ะ วัวอยู่ในป่านู่นค่ะ ตกใจวัวใช่ไหม โอ้ เพิ่งมองเห็น
หนึ่งกับง่วงนอนเนาะ
ดูทำหน้าทำตาง่วงนอนหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ เห็นวัวค่ะเห็นวัวถอยแล้วค่ะ
นี่
หนีออกห่างแล้วค่ะ
เออ
มาลูกมาวัวอยู่ตรงนั้นมาแล้ววาเลนไทน์วัวอยู่ตรงนั้นลูก แม่ดาวรุ่งนี่ชวนลูก หนีแล้ว มาแล้ว คุณแม่ดาวรุ่งกลัววัวมาแล้ว ดูรีบเลยค่ะรีบเลย เอาเร็วเร็วเร็ว
ทานละเนี่ยมันนี่มันทานฮะฮะฮะทานนะ
เอ้ยหน้าตั้งมาเลยค่ะหน้าตั้งมาเลย
ฮะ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 
แม่ดาวรุ่งก็ชอบ
โอ้ อันนั้นอันนั้นทานนะฮะฮะ
ทำให้ลูกชายกลัววัวเหมือนตัวเองเลยนะ
ฮะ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  ฮะฮะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อืมอืม
เตาอ้วน
อืม
เตาอ้วนเตาอ้วนมาแล้ว
อ่าฮะ
เตาอ้วนมาแล้ว
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พ่อผมขออีกพ่อ
อ่ะขอบคุณครับผม อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ได้กินหญ้าอร่อยวาเลนไทน์ได้กินหญ้าอร่อยค่ะ
เป็นไรดาวรุ่ง ชนลูกหนีหัวโอ้ย
พาลูกหนีวัวมาเลยเหรอฮะคุณแม่คุณแม่จ๋าคุณแม่กลัววัวพาลูกหนีมาเลยเหรอ วัวอยู่ตรงนั้นใช่ไหม วัวลังกระโปลเฮ้ยมันจังซีเอ้ย
ทำเกาะดี เงาะสงำ
คุณลูกจะชวนคุณแม่ไปนะคะทีนี้ คุณแม่รู้สึกว่าเหมือนจะง่วงง่วงอ่ะ
ใช่
เมื่อคืนก็นอนดีมากเลยนะแต่กลางวันก็ง่วงง่วง
นอนไม่อิ่มนอน ลูกชวนนอนเนี่ยลูกในท้องเนี่ย
ดูเด็กน้อยเอออยู่ค่าเขาได้นั่น
เนี่ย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 
เอออยู่ค่าเขาเด้อเห็ดอยู่ค่าเขาหักเด้อ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่
ดื้อดื้อดื้อแล้วดื้อแล้ว
ตีตีตีเด้อตีเด้อ นี่
ดื้อแล้วค่ะแม่แม่
ไม่ใช่ไม่เอาลูก โอ้ ตรงตรงงอหมดเลยเนาะกกใหม่กันเลย เออนั่นขึ้นนั่นขึ้นเออพอแล้วพอแล้วพอแล้วเออ
พอพอพอ <laughs> พอพลพาหนีจากตรงนั้น
อือหือ
เดี๋ยวหักอยู่ค่าเขานะ
นี่
เด็กดื้อนะวันนี้
คือตัวง่วงนี่อยากนอน
วันนี้เป็นเป็นเด็กเด็กดื้อค่ะ เด็กดื้อ เด็กดื้อขี้อ้อนนะขี้อ้อน ดูขี้อ้อนพ่อค่ะดูอืม ตาอ้วนไม่เอา <laughs> ผมไม่เอาผมจะไปหาแม่แล้ว
อืม
ผมจะไปหาแม่แล้วเอาช่วยดึงแม่ไปอ่ะ แม่ดาวรุ่งเอ้ยจะไปไหนแล้วนั่น โอ้จะไปทางนี้แล้ว เอาค่อยลงค่อยลง อึบเออค่อยลงค่ะ มาลูกมาตามแม่มาเด้อแม่ไปแล้วเด้อ ไปเร็วลูกเร็ว ตามแม่มาตามแม่มา เอาขึ้นมาให้ได้ขึ้นมาให้ได้ อึบเก่งจัง เอาค่อยขึ้นค่อยขึ้น โอ้ยแม่รอหนูด้วยแม่จ๋า แม่จ๋ารอหนูด้วยหนูขึ้นไม่ได้ อึบโอ้ยอึบเอ้ยเอ้ยเก่งเก่งเก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่แม่ไม่ช่วยหนูเลย แม่ไม่ช่วยหนูเลยหนูคลานเอาแล้วนะแม่นะ
ว้าย
เก่งจังเล
ว้าย
ย เก่งจังเลยโอ้แม่ไม่รอค่ะ แม่ไม่รอ แม่ไปก่อนแล้วแม่ไม่รอเลย <laughs> วิ่งเลย